เรียนเป็น
เพื่อนๆ
มาแล้ว
อ่ะคุณครูมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
กดค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆในห้องทักทายเพื่อนๆที่บ้านเลยลูก
คุณครูมาแล้ว
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเพื่อนๆเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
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 เด็กๆ ก่อนที่จะไป เอาไป นะคะลูกนะหนึ่งเสาธง หนึ่ง
หนึ่งเสาเท่า
หนึ่งสามสอง
ธงพูดดังๆ
หนึ่ง สอง
ธงอ่ะต่อไปฟังครูเพื่อน อ่ะสองของคอคาน
สองอ อ่าน
สาม
อะไรอีก ฮะ สามหลัก
สี่
อะไร เนี่ย อะไรอยู่คะ
ฟังฟังครู
เก้าหัวอื่นติมีหนึ่งกระตู
ลง
อะไรอีก
เจ็ดไม้ตะพด
โอ้ไกล เจ็ดใบอาโพ
แปด
หนึ่งอะไรอะไรอะไร
แปดอะไรลูก
แบบ
แปด
ไรแบบไร
แว่นตา
หัวขึ้น
แบบไร
เก้า
อ่า
เก้า
หัวคลื่น
โอเค
เก้าอ่ะคือ
สิบมีหนึ่งกับศูนย์
มีหนึ่งศู
ไม่น่าสู
กระสุนไม่มี
นย์
เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูกแล้วก็เปิดไปหน้าที่
ได้แล้ว เล่มใหม่เล่มใหม่เป็นเล่มใหม่เป็นเล่มใหม่
สีม่วงเหรอคะ
ใต้ มีม่วง
ค่ะไหนดูซิหน้านี้เป็นเลขอะไรคะลูก
ทีนี้สาม
เลขส
อยาก
เลขสามใช่ไหมคะ ตัวสุดนี่เลยเลขสามอะไรคะ
บอกครูดังๆนี้อยากอยาก
สามหลักหลัก หนึ่ง
เลขสามอะไรคะลูก
มาบอกครูดิ
เลขสามไทยใช่ไหมคะ
ถามอะไร สามอยาก
อย่าง
กลม
ถาม
อ่าอันนี้คือเลขสามไทยอ่ะอันนี้
สี่นั้น
เขาชูกี่นิ้วคะลูก เขาชูกี่นิ้ว
ทีนิ้ว นิ้วทีนิ้วอ่ะ
สามนิ้ว
ครูดิบอกครูดิ
สามนิ้ว
นิ้ว
ที่หนึ่ง นิ้วที่สอง นิ้วที่
อะไรนิ้ว
ยี่สิบ
สาม
จับ
นิ้ว นี้เป็นแบบนี้เราจะหักนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยลงไปใช่ไหมคะลูก อ่าสามนิ้ว
ตีหนึ่ง
อ่าไหนเด็กๆลองนับฟุตบอลให้ให้คุณครูฟังหน่อยสิคะลูกมีกี่ลูกนะ หนึ่ง สอ ง สามมีฟุตบอลกี่ลูกคะ อ่ามีฟุตบอลสามลูกใช่ไหมคะลูก
ดูนะ
อ่ะ นี้
โลก
เด็กๆเปิดไป
เสมอ
หน้าที่
ฟังเพลงด้วย
เอ็ดเลยค่ะ
เนื้อหรือเปล่า
อ่ะฟังฟัง
อ่าหน้านี้เลย
เขาให้ทำอะไร
เจอแล้วบ้างยกมือขึ้น
ตั้งใจ เจอแล้วยกมือขึ้นอ่า
อ่าใครเจอแล้วยกมือ
ยกมือดิ
โฟกัสอาร์
อืม มือน้องอืม
อ่ะเขาบอกว่าให้ให้อะไรคะให้เด็กๆวงให้เด็กๆระบายสีลงในวงกลมที่มีตัวเลขสาม
ให้ทำอะไร ให้
อ่ะเด็กๆดูพร้อมๆกันก่อนในนี้ มีเลขสามกี่ตัวคะ
ที่มีเลขสามกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอานับใหม่ทีละแถวหนึ่ง
หนึ่ง
กี่ตัวไหนลองนับสิ มีหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก
อ่ะบอกครูกี่
เจ็ดตัว
ตัวเจ็ด
อ่ะเจ็ดตัว
ห้า
อ่ะนับดิห้า
หยิบสีขึ้นมาเลยค่ะหนึ่ง
หก
อ่ะ
สี หยิบมาแค่คนละหนึ่งสีนะคะลูก
ครูบอก
อ่าหยิบมาหนึ่งสี แล้วเด็กๆก็ระบายเลขสามค่ะ
ครู
ระบายเฉพาะเลขสามนะคะลูก
สีแดง
ระบาย
คือสีส้ม
ให้ระบายเลขสามไหนมีเลขสามให้ระบายเลข
สามอย่าง นะคะ แค่หนึ่งสีก็พอลูกระบายเลขสาม
จะไปกันดี
ไม่วงกลมไหม
อ่า
มีเลขสาม
นี่นะคะลูกในวงกลมที่มี
แต่ว่าอุตมาแล้วใช่ไหม
ครูหาย ครูมาแล้ว
คุณครูครับผมโฟกัสเสร็จแล้ว ครับ
บอกเพิ่มไป
ได้แล้วอา ปอโน พุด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 เก่งมากครับ
อ่าเด็กๆเขียนตามรอยปะเลยค่ะลูก อ่าเพื่อนๆเสร็จกันยังคะลูกแป๊บนึงนะคะรอเพื่อนๆในห้องก่อน เพื่อนๆในห้องยังไม่เสร็จเลย
ม้วนม้วน ม้วน
นี่เก่งมากค่ะลูกเอาม้วนหัว ม้วนหัวค่ะม้วนอย่า โค้งอยากค่ะลูกอยากม้วนหัว อย่า
มันตามองดู ตามหนังสือด้วยค่ะ
อย่า อย่า โอเค
ตาไม่มองหนังสือ
ได้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะมา ไม่เป็นไร อืม หัวหัวก่อนค่ะลูก ไป เข้ามาสามเหลี่ยมค่ะ อยากอยากเริ่มตรงสีแดง เริ่มตรงสีแดง สามไทย เริ่ม
เป็นเป้ากดลง
ไปได้
ไปเป้ากดลง ต้องเป็นที่ ลงลงเจ็บนะ เจ็บนะ
อืม
เอากดลงเจ็บนะ
เย้ เสร็จแล้วค่ะสวยมาก
อ่ะเพื่อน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 ที่บ้านเสร็จหรือยังคะลูกเสร็จแล้วให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ให้คุณครูกับเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนดูหน่อย อ๋อดูสิสวยมากเลย สวยมากเลยดูสิอ่ะเด็กๆในห้องดูเพื่อนๆเขาทำเสร็จแล้วสวยไหมคะ สวยไหม สวยใช่ไหมเด็กๆต้องตั้งใจทำนะลูก อ่ะเสร็จแล้วเด็กๆเปิดหน้า สิบสามที่มีเลขสี่แบบนี้นะคะลูก
ดูเลขสี่ค่ะ
อ่ามีเลขสี่แบบนี้ อ่ะเด็กๆลองนับสิคะว่ามีแมวกี่ตัว นับสิคะ มีแมวกี่ตัวนะ อ่า หนึ่ง สอง สามสี่อ่า มีแมวสี่ตัวอ่ะกำกำมือขึ้นมาแบบนี้อ่ะนับนิ้วให้ได้สี่นิ้วค่ะลูก นับนิ้วให้ได้สี่นิ้วนะคะนับ
นับ
หนึ่ง สอง สาม
สี่ ปูดูสี่นี่
สี่อ่าอันนี้จำจุดนับสี่ใช่ไหมคะลูกอ่า ทีนี้
สี่ดู
เลขสี่
ไหน
เลขสี่อาราบิกนี่เขาเรียกว่าเลขสี่อะไรคะลูก
สี่อะไรดูคนดิ
เลขสี่ใจ
เลขสี่อะไรสี่อะไร
เลขสี่อาราบิก
นี่สี่อะไรสี่
เลขสี่
อะไร อะไร
เลขสี
ว่า
่
เลขสี่อะไรคะลูก
หนึ่ง
อ่ะนี่เลขสี่อะไรสี่
เลขสี่ใจ
บอกดังๆดิสี่ไทย
เลขสี่ใจ
สีไทย เราเคย
เนี่ย
แล้วใช่ไหมคะในเล่มสีเขียวใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เด็กๆเปิดไปหน้าต่อไปครูจะให้เด็กๆทำการบ้าน อ่ะการบ้านสองหน้านี้นะคะลูก อ่ามีสองหน้า หน้าแรกเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะกาเครื่องหมายกากบาทนะคะบนภาพที่แสดงจำนวนเลขสี่อ่า ภาพที่แสดงจำนวนเลขสี่มีภาพอะไรบ้างคะลูกเด็กๆลองดูซิ อ่า มีนิ้วมือด้วยใช่ไหมคะเด็กๆลองดูนะคะว่าอันไหน มีจำนวนเท่ากับตัวเลขสี่และเด็กๆก็ทำอะไรคะทำเครื่องหมายกากบาททับนะคะ อ่ะส่วนหน้าถัดไปหน้านี้ให้เด็กๆนะคะเขียนอะไรคะลูก
เลขสี่
เขียนอะไรคะเขียนตามรอยจุดปะใช่ไหมคะเลขสี่ตัดกันกับเลขสี่อะไรคะ เลขสี่ไทยใช่ไหมคะลูก
สี่
อ่ามีการบ้านสองหน้านะคะ อ่ะเด็กๆอย่าลืมไปทำการบ้านสองหน้านี้ด้วยนะคะลูก อ่ะแล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเรียนกันใหม่นะคะ อ่ะแล้ววันนี้มีวิชาวิทยาศาสตร์นะคะลูกเดี๋ยวคุณครูจะ ส่งรูปไปในกลุ่มนะคะว่าต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างไม่ยากเลยนะคะแค่มีแก้วน้ำแล้วก็มีน้ำแค่นั้นเองค่ะอ่า แล้วเด็กๆไปดื่มนมล้างมืออะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กลับมาเรียนวิชาต่อไปนะคะลูกไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ